สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Ter นะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะมาเล่น deck Celestial นะครับ ตามที่มีคนขอไว้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเต็มไปด้วย สีน้ำเงินซะส่วนใหญ่ครับ แต่ว่า ก็พอเล่นได้เพราะว่ามันก็มีความสามารถในการให้สีเขียวด้วยนะครับ โดยที่จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เกิดประสบการณ์อันไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาเป็นอะไรนะครับ คือผมทำอะไรให้เขาผิดอะไรเลยไหมเขาดูสัตว์ใจกันทำกับผมตอนที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำนะครับ คือผมเล่นไททันตอนหนึ่งตอนที่ผมทดลองไอ deck ที่ผมจัดตอนครั้งแรกแล้วครั้งที่สองผมค่อยแก้นะครับ ไอตอนที่ผมเล่นเซตแรกของผมอ่ะนั่นแหละเขาอ่ะผมเจอคนหนึ่งเขาเล่นมิวนะเขาเล่นมิวเล่น deck มิวน้ำเงินเหลือง แล้วทีเนี้ยดวงเขาอ่ะขึ้นมาเขา combo ติดทุกตาเลยนะครับ แล้วเขาก็พยายามเอาการ์ดผมออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆแล้วพอผมวางไททันใช่ไหมทีเนี้ยเขาจะรีบดันไททันผมกลับขึ้นมือก่อนเลย แล้วทีเนี้ยผมก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วผมก็เล่น จนผมอ่ะโดนเผาตายเลยคือผมเล่นยันวินาทีสุดท้ายนะผมเล่นจนผมโดนเผาตายอ่ะแต่เขา ไม่อะไรผมเลยเขาดันหาเขาดันแบบเขาเรียกว่าเขาดันผม เขาดันบูลลี่ผม แล้วเขาก็ลงท้ายด้วยคำว่าโล ถามจริงเหรอครับ ถ้าในสถานการณ์นั้นอ่ะใครจะไปสู้ได้ครับอีกอย่างหนึ่ง deck มิวมันชนะพวก deck แพงๆหรือว่า deck late game อยู่แล้วครับ ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไปเก็บกดหรือว่าเขา แบบไม่ชอบอะไรในตัวผมนะครับ ก็อย่ามัวแต่ไปซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ก็คนเราก็ต้องก้าวหน้าต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เจอศึกนะครับ ซึ่งก็เจอกับคนนี้นะครับ อือฮึ โบ เยี่ยมไปเลยนะครับ กับสีที่ ไม่ค่อย balance ณตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมว่าขายอันนี้ไปก่อนนะครับ มันแพงเกิน แล้วก็วาง อันนี้ เพื่อวาง ตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็ข้ามนะครับ โอ้ ตัวนั้นเลยนะครับ แย่แล้ว งั้นก็ไม่ได้มีทางเลือกนะครับ ใช่ครับ ไม่มีทางเลือกครับ แป๊บนึงนะครับ คิดอยู่ มันก็ลงเลยนะครับ แล้วก็ ล็อกอะโคริเต้เขานะครับเขาน่าจะเล่นเป็น Mono Red นะครับ ก็ไม่รู้ครับว่าถูกป่ะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้อะไรขนาดนั้น ทีนี้ก็ขายหนึ่งสีเขียวมันก็จะเป็นคนนี้นะครับ โอเค แล้วก็เอาตัวนี้ไปตีนะครับ โอเค โอ้เขา เอาตัวผมไปเลย โอ้ยเขาเอาตัวผมไปแล้ว แย่มากนะครับ กำลังคิดวินาทีพลิกของผมอยู่นะครับ หรือว่าจะเอาตัวนี้เลย โอเค ผมว่าผมได้ตัวที่ผมจะเล่นละ ขายอันนี้ ขายอันนี้เพื่อตัวนี้มานะเพราะถ้าเกิดเราตีก็จะได้ นะครับ ได้เลือดเพิ่มนะครับ แล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ แต่เขาเล่น Mono Red นะครับเขาจึงสามารถพลิกผมได้ตลอดเวลา เพราะว่าเขามี damage ค่อนข้างรุนแรงครับกับ Mono Red โอเค เรียบร้อยแล้วครับกำจัดตัวผมไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไปนะครับกำลังคิดอยู่ครับ เอานี่เลยนะครับ ทีนี้ก็โจมตีเขาไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้รับเรื่องก็จะให้ kill script ซึ่งทำ damage 300นะครับ ก็เอาเลย เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้พยายาม มองเกมอยู่นะครับ พยายามดิ้นรนครับหมายถึงผม เพราะว่าเขา Mono Red โอ้ย ตัวนั้นเลยนะครับ แย่มาก ตัวนี้ไม่สามารถโดน power load card effect ได้นะครับ ก็น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า วางตัวนี้ ให้มาโอเค ทีนี้ผมว่าวางตัวนี้ แล้วก็ขายอันนี้ไปนะครับ ทีนี้คิวสคริปต์บึ้มใส่เขานะครับโบง ทีนี้ก็โจมตีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสละนะครับ โอเค โอ้ยการนี้การจั่วการ์ดของเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับ deck นี้เป็น deck แนว เพิ่มเลือดให้กับตัวเรานะครับ เพื่อใช้ความสามารถของ deck ส่วนใหญ่นะครับ deck แนวเพิ่มพลังชีวิตของฐานเรานะครับ ผมว่าเขามีล็อบเตอร์ ใช่ผมว่าเขามีล็อบเตอร์แน่ๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้อง โจมตีเขาไปก่อนนะครับจู่โจม การฟาดฟันไปที่ตัวเขานะครับ ทีนี้มาซีวอลทำงานกันไปนะครับแล้วก็ตีไป400นะครับแล้วก็ตี400นะครับ <coughs> แล้วผมก็จะเก็บอีกตัวหนึ่งไว้ก่อนผมจะไม่ตีนะเพราะว่าเขาอาจจะมีล็อบเตอร์นะครับ โอ้แต่ในหลุมศพเขาก็น่ากลัวใช้ได้นะครับ ไปนี่ก็รอครับว่าจะเป็นยังไง เพราะถ้าเกิดว่าตัวนี้ผมตีทีนึงนะครับมันก็จะโดน50 50นะครับ50ลดเลือดเอ้ยไม่ใช่นะครับลด damage นะครับ ทั้ง map นะครับใช่เนื่องจากผมมีตัวนี้ที่ตีแล้วได้เลือดเป็นตัวหลักนะครับณตอนนี้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในอนาคตผมจะได้อะไรมานะครับ ตอนนี้เขาก็คิดนาน นะครับ โอ้เขาเสียสละลูกการ์ดเพื่อเอามานะครับ โอ้ เลโก้ซีดนะครับ ก็เป็นช่วงสุดท้ายของเขานะครับ เพราะงั้นก็ระเบิดไปเลย บึ้ม คิด damage อยู่นะครับ โอเคเราต้องเสีย3ตัวนะทั้งหมด อันนี้เขาต้องวางครับ โอ้ ตัวนี้นะครับ ว้าว วางตัวนี้ไปเลย ซึ่งก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้รับเลือดใช่ไหมครับ มันก็จะจั่วการ์ดให้เรานะครับ ซึ่งแน่นอนเราก็ได้จั่วแล้วเพราะเรามีไอ้นี่ ให้เลือดเรา50 50ทุกครั้งที่เราจบตานะครับ นี่ครับแบบนี้ โอ้เขาไม่โจมตีนะครับ แปลกนะครับ แปลก เพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอานี่ดีกว่าครับ ได้800เลือดแล้วก็จั่วการ์ดอีกหนึ่งนะครับ นี่ครับ combo จั่วการ์ดผมเริ่มมาแล้วนะครับ และนี่ก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าเราจะโลภมากไม่ได้ครับเดี๋ยวลาภมันจะหายเพราะเราจะอดแซบเออไม่ใช่นะครับ ก็ตีเขาไปเลยนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไร ผมเดาว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับในมือเขาเพราะเขาวางไม่ได้แสดงมันต้องแพงนะครับ โอ้ my god เอาโคลิเต้แล้วนะครับ โว้ว อันนี้สองอัน <laughs> ผมว่าแปลกๆนะครับ ต้องรีบจบเขาผมว่ารีบจบเขาดีกว่าครับ จะเป็นเรื่องที่ดีสุด โอเค ทีนี้ก็ตัวนี้นะครับ วางไปนะเพื่อ nerf เขา แล้วก็ได้เลือดมาทำการจั่วมา นี่ โอเค อ้าว ก็ชนะครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับ